กลับเข้ามาช่วงนี้เราจับตาเรื่องอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็วันนี้เนี่ยเขมรกัมพูชาไทยล้วนๆเลยนะ
อืม
เอาให้เต็มอิ่มเลยวันนี้นะแต่ว่าเบรกแรกก็คุยการเมืองไปแล้วนะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นอีกช่วงหนึ่งที่จะคุยกันเรื่องเติมให้มันเต็มนะเรื่องของพื้นที่หนองจาน
อ๋อ
กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ
สระแก้ว
รวมไปถึงช่องงานม้าด้วยนะถ้าน้องหมิวจะถามแขกรับเชิญที่เรากำลังต่อสายอยู่นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ท่านเป็นอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบห้านะคะแล้วก็เป็นอดีตแม่ทัพอดีตที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่หนึ่งด้วยนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านรังสีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวฮะ
ถามตรงๆเลยเนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งโดนวิจารณ์บอกว่าโอ้ไปวางรั้วลวดหนามห่างจากหลักเขตตั้งห้าร้อยเมตรแล้วก็ครอบครัวเขมรก็สองร้อยครัวเรือนก็ยังอยู่ในเขตไทยทำให้เราสูญเสียอธิปไตยใหญ่หลวงนักนี่ท่านรังสีจะช่วยชี้แจงยังไงครับ
คือแบบนี้ตามที่รักษาการนายกเนี่ยท่านสัมภาษณ์ไปนะฮะว่าสาเหตุที่เราต้องกั้นลวดหนามเนี่ย
ครับ
ที่ล่นเข้ามาห้าร้อยเมตรเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ การที่เราไปตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียฮะ
อ๋อครับ
ครับที่รักษาการนายกพูดนะครับ
อืม
ว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นฮะ ก็เลยเป็นเหตุให้เราเนี่ยต้องมาต้องมากั้นลวดหนามที่ห่างจากหมุดไปห้าร้อยเมตรตามคำพูดของ
ครับ
รักษาการนายกนะครับ
อืม ก็ตอนนี้เนี่ยฝั่งกัมพูชาก็มาประท้วงเราอีกนะท่านรังสีเรามันโดนสองเด้งเลยเนี่ยนะทำยังไงดี
ไม่ฮะคือวันนี้ผมผมผมมองแบบนี้นะฮะทางกัมพูชาเนี่ยเขาต้องการสร้างสงครามข่าวสารกับเรา
อือฮึ
นะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราน่าจะวิตกตอนนี้ก็คือว่าผมมองแล้วว่าฮุนเซนเนี่ยกำลังจะ ปะทะกับเรารอบสอง
ครับ
นะครับซึ่งผมได้ข่าวมาแล้วว่าหลังจากที่สหรัฐเนี่ยได้เอา
ค่ะ
เรือเข้ามาจอดที่ท่าเมืองเลียมเมื่อไหร่ในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าศึกยกสองจะเริ่มขึ้นนะเพราะนั้นผมคิดว่าฝ่ายความมั่นคงเราเนี่ยควรจะเตรียมตัวในเรื่องกำลังนะครับ
อืม ครับ
เพราะวันนี้เนี่ย อาวุธที่เขมรเหลืออยู่เนี่ยก็คือ พี เอส แอล ศูนย์สาม นะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ครับครับ
ปืนใหญ่ตาจรรวมทั้งโดรนอีกจำนวนมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราต้องใช้แผนคือหนึ่งเนี่ยแผนตีโต้ตอบฉับพลันนะครับสองเนี่ยยึดภูมิประเทศสำคัญสามเนี่ยเข้าเข้ายึดที่คุณเซนคาดคิดไม่ถึงและเป็นจุดยุทธศาสตร์ของคุณเซนเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ทำให้คุณเซนยอมเจรจาต่อรองกับเราในเงื่อนไขที่เราได้เปรียบนะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านสังสีเดี๋ยวจะถามเรื่องนี้น่าสนใจแต่เอาเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ก่อนเนี่ยคิดว่าเราจะแก้ปมนี้ยังไงไอ้พื้นที่หนองจานเนี่ยนะ
ครับ ผมว่าตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราคงต้องอยู่ในข้อตกลงก่อนเนี่ยฮะว่า
อ๋อ
จะไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังถูกไหมฮะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยจะมีวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งที่ผมว่าจะแก้ทางนี้นี้ได้ก็คือว่า
อืม
ก็ดำเนินการ ประกาศยกเลิกข้อตกลงสิบสามข้อที่มาเลเซีย
โอ้โห
อ้าว
เพราะว่า
อ่า
เพราะว่าถ้าประกาศตกลงประกาศยกเลิกเมื่อไหร่นี่นะ
ครับ
เราสามารถที่จะลุกได้เลยนะฮะก็คือกลับไปที่ดินแดนเราเพราะว่าเหตุผลแบบนี้วันนี้เราสามารถประกาศยกเลิกได้เพราะอะไรเพราะว่าการที่กัมพูชามาวางระเบิดเราเนี่ยก็ถือว่าละเมิดข้อตกลงแล้วนะเป็นการโจมตีเรานะ
อืม
ค่ะ
เพราะทหารเราขาขาดไปห้าคนนี่มันมีพยานหลักฐานเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
อืมเอาว่ายกเลิก
ก็คือวันนี้มันมันสู้กันด้วยความชอบธรรมแล้วครับข้อตกลงว่าใครละเมิดซึ่งกัมพูชาเขาเป็นคนละเมิดเราก่อนนะ
อ่า ขอขอขอเรื่องพื้นที่กองทัพภาคหนึ่งอีกสักข้อสองข้อท่าน
ครับ
อ่าทำไมเมื่อก่อนนี่มันหลายแม่ทัพมาแล้วที่โดนวิจารณ์ว่าปล่อยปละละเลยพื้นที่นี้มันแก้ยากหรือยังไงหรือผลประโยชน์เยอะพื้นที่
ไม่คุณคุณสำราญคุณหมิวต้องยอมรับอย่างว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตบ่อน
ครับ
ค่ะ
อ๋อเขตบอล
นะ คือบริ คือบริเวณปอยเป็ดนะครับแล้ว
ใช่ใช่
ตามที่เราได้ยินข่าวตลอดว่ามีนักการเมืองของเราข้าราชการ
อืม
หรือนักลงทุนเนี่ยเราไปลงทุนอยู่ที่ บ่อนแถวปอยเป็ดเยอะ
ใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นผลแหล่งผลประโยชน์ขนาดใหญ่ถูกไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็สังเกตดูได้เลยกัมพูชาไม่เคยปะทะกับเราแถวนี้
อืม
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าตรงนั้นนะมันเป็นแหล่งสแกมเมอร์นะเว็บพนันออนไลน์
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการปะทะอีกรอบผมว่าเราควรจะยึดหรือทำลายตรงนั้นซะซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฮุนเซนกลัวมาก
อ๋อต้องทำลายเลยใช่ไหม
เพราะถือ
อืมครับ
ถูกครับก็มันก็ก็ทั่วโลกเขาบอกแล้วว่าเป็นแหล่งอาชญากรข้ามชาติในเรื่องไซเบอร์ในเรื่องเว็บพนันถูกไหมครับ
สสมัยที่ท่านรังสีเป็นที่ปรึกษาของท่านแม่ทัพแม่ทัพหนึ่งตอนนั้นคือบิ๊กบี้ใช่ไหมฮะผบทบตอนนั้นนี่สถานการณ์ยังไม่แรงขนาดนี้ใช่ไหมหรือยังไง
ครับ ก็คือณขณะนั้นนะฮุนเซนยังไม่ได้คิดการใหญ่ที่จะเอาอ่าวไทยครับ
อ๋อ
เอาเอาสมบัติเราในอ่าวไทยถูกไหมฮะคือทั้งหมดเนี่ยคุณสำราญ ลองดูดีๆเลยว่าคิดคิดตามดีๆทั้งหมดเนี่ยฮุนเซนทำเพื่อต้องการดึงเราเข้ามาเจรจาเรื่องเรื่องก๊าซ
อืม
กับน้ำมันในอ่าวไทยเพราะวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขามีปัญหามากในเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ เอาว่าท่านรังสีเห็นด้วยท่านรังสีเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เราควรจะทุบ
นะครับเป็นหนี้เป็นสิน
กล่องดวงใจตรงนี้แล้วก็จัดพรมแดนใหม่อย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับคือวันนี้เนี่ยถ้าเรายังมายืดเยื้อแบบนี้ จากได้เปรียบเราจะเป็นเสียเปรียบ
อ๋อ รวมทั้ง
นะครับเพราะ เพราะว่าเรื่องเรื่องระหว่างประเทศแบบนี้นะครับ
ครับครับ
เวลาเรื่องสำคัญนะว่าตรงไหนเหมาะตรงไหนไม่เหมาะตรงไหนเหมาะสม
อืม ฮะ
นะฮะ
อ่ามีโอกาสจะยกหูไปถึงแม่ทัพภาคหนึ่งบิ๊กใหญ่บ้างไหมบอกว่าจัดการหน่อยอะไรประมาณนี้
อ๋อคือคือแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยผมว่าท่านผู้การบกท่านรู้อยู่แล้ว
อ๋อเลยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
คือวันนี้คุณสำราญต้องยอมรับว่าอำนาจไม่ไม่ได้อยู่ที่ที่ทหารนะอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ย รวมถึงนโยบายทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่รัฐบาลผมถึงเรียกร้องตลอดไงว่าให้พวกผบทบเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ
อื
เพราะถ้าประกาศกฎศึกทั่วประเทศปุ๊บเนี่ยอำนาจการตัดสินใจมาอยู่ที่ผบทบ
ม
ค่ะ
อืมอืม
แต่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
นะฮะ
ที่ท่านรังสีบอกว่าถ้าเราจะปิดเกมเรื่องนี้ได้เราต้องถล่มไปที่พื้นที่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาเขาไม่ยอมเปิดแนวรบฝั่งนั้นเนี่ยเราจะมีความชอบธรรมไปโจมตีเหรอคะ
อืม
คือแบบนี้ วันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครอึดกับกันแล้วนะครับเพราะกัมพูชาเขาพยายามยั่วยุและผมเชื่อว่าเนี่ยเขาอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะศึกยกแรกเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยนะเขาเสียชีวิตทหารจำนวนมากไม่พอ
ค่ะเขาเสีย
อืม
เสียทั้งเงินนะที่เอาอาวุธมารบกับเราถูกไหมครับแล้วปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเขาเนี่ยกำลังทวีบานปลายขึ้นเพราะนั้น
ครับ
เรารอจังหวะ ถ้าเขาผิดละเมิดสัญญา จี บี ซี สิบสาม ข้อเมื่อไหร่เนี่ย เราสามารถที่จะประกาศยกเลิกแล้วก็ดำเนินการตามแผนของเราได้เลย
อืมเมื่อกี้บอกว่ากำลังจะเปิดศึกรอบสองนี่
นะครับ
ไทม์ไลน์น่าจะเป็นห้วงเวลาไหนฮะ
ก็ที่ที่ผมที่เขาประเมินกันคือหลังจากที่สหรัฐเนี่ยเอาเรือเข้ามาเพราะว่าผมได้ข่าว
หลังยี่สิบห้า
หลังยี่ห้า
ว่า ผู้บัญชาการภาคพื้น ผู้บัญชาการที่คุมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยจะเข้ามา ร่วมด้วยกับการที่เอาเรือรบสหรัฐเข้ามาจอด จำนวนสองลำแรก
ก็หลังยี่ห้าสิงหา
ใช่ครับใช่ครับ
อืมฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อกัมพูชาเขาไม่หยุดหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ
อืม แต่เขาจะไม่เปิดศึกด้านด้านสระแก้วด้านพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง
ก็ก็ไม่เป็นไรฮะแล้วคือสนามรบมันมันไม่จำเป็นพอถึงเวลาเปิดศึกกันแล้วเนี่ยเราต้องหา
ฮะ
จุดตรงนี้สำคัญจะหรือว่าการเตรียมตีโต้ตอบกลับเพื่อที่จะให้เขาหยุดไงฮะ
ครับครับ อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังดำเนินกลยุทธ์ไม่ได้เต็มเป้าหมายหรือเต็มเต็มเต็มแผนนะฮะเพราะว่าเรามัวนึกถึงความสัมพันธ์หรือกลัวว่าสงครามมันจะขยายวงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราดูฮุนเซนวันนี้แล้วเนี่ยเราควรจะต้องเปิดเกมรุกเขาบ้างครับ
ครับ อ๋อครับครับเอาสามข้อทวนท่านรังสีทวนอีกทีสามข้อตอนต้นที่พูดมาหนึ่งต้องช่วงชิงอะไรนะหนึ่งอะไรนะ
คือหนึ่งเนี่ยต้องเตรียมแผนตีโต้ตอบฉับพลัน
อ่า
ในจุดที่เขาในจุดที่เขา ที่เขายิงเราก่อนนะฮะ
ครับ
เริ่มยิงเราก่อนเนี่ยเราต้องตีโต้ตอบฉับพลันคือทำลายตรงนั้นให้สิ้นซาก
ครับ
สองเนี่ย
ครับ
จัดการ เข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์ภูมิภูมิสำคัญซึ่งเมื่อยึดแล้วเนี่ยเราเราจะได้เปรียบทางด้านการรบฮะ
อืม
สามเนี่ยต้องโจมตีเป้าหมายที่ฮุนเซนไม่คาดคิดว่าเราจะกล้านะครับ ซึ่งซึ่งถ้าโจมตีไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าฮุนเซนจะหยุดแล้วก็จะช็อกไป
เช่นแถวปอยเปตเป็นต้นอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกครับเพราะเรารู้อยู่แล้ววันนี้หัวใจของฮุนเซนเนี่ยเส้นเลือดใหญ่ที่มาหล่อเลี้ยงประเทศเขาตอนนี้ก็คือเงินจากไอ้พวกบ่อนเนี่ยครับ
อืม แต่เราก็ต้องมีเงื่อนไขมีความชอบธรรมอย่างที่คุณหมิวว่านะไม่งั้นจู่ๆจะไปถล่มเขาเนี่ยก็คงไม่ได้
ไม่ครับก็ผมบอกไงว่ายังไงฮุนเซนเนี่ยไม่มีทางหยุดในเรื่องการ ที่จะมา ศึกยกสองกับเราเนี่ย
อื
อืม
ม
คือพอเขาไม่หยุด
เพราะว่าอย่าลืมว่ายกแรกเนี่ยเขาเขาขาดทุนย่อยยับนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นิดเดียวถามนิดเดียว ที่ ตอนนี้ก็ นักข่าวก็วิเคราะห์กัน ในกองทัพภาคที่หนึ่งก็มีการเหยียบเท้ากันชิงอำนาจกัน
ชิงอำนาจ
ก็ทำให้เกิดความไม่เป็นเอกภาพนี่จริงไหมท่าน ท่านรังสีเคยอยู่กองทัพภาคที่หนึ่งมานี่
คือคือแบบนี้ครับไอในเรื่องการที่จะใครจะมาลงดำรงตำแหน่งแม่ทัพใหม่แม่ทัพใหม่จะไปไหนมันเป็นเรื่องปกติแล้วของแนวทางรับราชการถูกไหมครับ
ครับ
แต่ทุกอย่างก็อยู่ในกติกา
อืม
แต่ผมเชื่อว่าทั้งตอนเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยดันไป ตกลงในข้อหยุดยิง จี บี ซี
อ๋อ
มันเลยทำให้ ตอนนั้นกำลังเราอยู่ได้แค่ตรงนั้น
ค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่เขาพูดกันเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นเนี่ยจำได้ไหมครับ
จำได้ครับครับ
หลังเที่ยงคืนน่ะ
อ่า
เนี่ยครับมันก็เป็นผลที่ทำให้เราต้องมากั้นลวดหนามห่างจากจุดนะห้าร้อยเมตร
อืมอืมนะ
นะครับ
เอาว่ากองทัพภาคที่หนึ่งก็คงไม่ถึงกับ ขัดแย้งกันนัวเนียนุงนังไม่นะ
อ๋อไม่หรอกครับ กองทัพเราเป็นปึกแผ่นมากในยุคนี้เพราะเราดูจากผลจากการรบเราก็รู้แล้วนะครับ
ครับ อืมครับครับ
แต่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของบ่อนนะครับซึ่งเราก็รู้ว่า มันมีทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขาอะที่อยู่ที่ได้ผลประโยชน์จากบ่อนตัวนี้นะครับ
ครับครับ ครับเอาละได้ฟังคำชี้แจงจาก ท่านรังสีก็ท่านผู้ชมคงสบายใจขึ้นเยอะ
ครับ
ไว้มีโอกาสหน้าจะสอบถามใหม่นะคะ
นะ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
พลเอกรังสีกิตติยานทรัพย์ค่ะ อดีตที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ใช่นะก็ คืออย่างอย่างเมื่อวานที่เจียวจ้าวมากคือการที่พลตรีณัฐศรีอินทร์ใช่ไหม
ค่ะ ท่านรองแม่ทัพภาคที่สอง
อ่าเขียนเรื่องช่องงานม้าเนี่ยนะเป็นเป็นอะไรที่ดีมากต้องท่านผู้ชมต้องไปอ่านในเพจของท่านนะคล้ายๆว่าเรานี่ใจดีเกินไปปล่อยปละละเลยสุดท้ายเนี่ยเราต้องมาแก้ปัญหากันนี่
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนี่คำว่ามนุษยธรรมต้องมีการ นิยามให้ถูกต้องด้วย
อืม
ไม่งั้นเราจะ เราจะอะไรเราจะเสียเปรียบแล้วก็มาแก้ปัญหากัน แบบอะไรแบบไม่รู้จบ
ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของรายการจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ